สวัสดีครับ วันนี้เราจะใช้ Photoshop นะครับในการทำภาพติดบัตรนะครับจาก Action เราจะมาสอนการใช้ Action ที่มีอยู่แล้วง่ายๆนะครับ เข้า Photoshop เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์รูปภาพที่เราต้องการจะทำภาพติดบัตรนะครับผมมีภาพติดบัตรอยู่แล้วนะครับ ใช้ภาพนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเพิ่ม Action เข้ามานะครับ ในส่วนของ Action ด้านขวานี้นะครับเนี่ยนะครับคลิกนะครับ แล้วก็โหลด Action นะครับ Action ก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับที่จะแจกนะครับหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่ง in สิบสองตัวนี้นะครับก็คือทำเป็นหนึ่งนิ้วสิบสองรูปในสี่คูณหกนะครับก็โหลดเพิ่มเข้ามาเลยนะครับโหลดเพิ่มเติมมีหลายตัวนะครับหนึ่งนิ้วครึ่งสมมติว่ามีสองตัวนี้นะครับ ผมจะลองดูนะครับ ใช้ action ตัวนี้ดูคลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นโปรแกรมจะให้เรา crop รูปภาพนะครับครับพอดีนะครับจากนั้นกด enter หนึ่งครั้งครับโปรแกรมก็จะจัดการให้เราเลยนะครับ เราก็สามารถนำไปปริ้นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ